สวัสดีครับ อุ้มนะครับจาก Zaapi ครับวันนี้อุ้มจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Facebook Page แล้วก็ Instagram ของผู้ใช้งานทุกท่านนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทางผู้ใช้งานทุกท่านนะครับเข้ามาที่ตัวระบบของ Zaapi ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลือก ที่แถบเมนูด้านซ้ายนะครับ ก็คือตั้งค่าสามารถคลิกไปที่ปุ่มตั้งค่าได้เลยนะครับ หลังจากเลือกตั้งค่าแล้วให้ผู้ใช้งานนะครับ หาแถบเมนูที่เขียนว่าเชื่อมต่อแชทนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มคลิกเชื่อมต่อแชทได้เลย นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้า แถบของเชื่อมต่อแชทแล้วนะครับ จะมีช่องทางต่างๆที่ทางผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ในกรณีนี้อุ้มจะสาธิตการเชื่อมต่อ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ สามารถกดปุ่มเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกไปแล้วนะครับ จะมี Pop up ขึ้นมานะครับ โปรดเลือกเพจ Facebook ที่ผูกไว้กับบัญชี Instagram Business ในแต่ละบัญชี อันนี้ก็ อ่านคร่าวๆ แล้วก็สามารถกดเข้าใจแล้วก็ไปต่อได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมี Pop up ขึ้นมานะครับ ว่าดำเนินการต่อในชื่อของผู้ใช้งานนี้ใช่หรือไม่อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นของทางแอดมินของ Zaapi นะครับ ก็สามารถกดดำเนินการต่อในชื่อนี้ได้เลย แล้วก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะต้องการที่จะเลือกธุรกิจที่มีอยู่และที่จะสร้างในอนาคตทั้งหมดใช่หรือไม่ อันนี้ก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นกรณีนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อตัว Facebook แล้วก็ Instagram เพื่อ ความสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการเชื่อมต่อในอนาคตครับ หลังจากนี้ก็สามารถกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ เมื่อกดดำเนินการต่อแล้วนะครับ ก็จะมีเพจ Facebook ให้เราเลือกที่ต้องการจะเชื่อมต่อขึ้นมาในระบบของ Zaapi นะครับ ในที่นี้อุ้มขอเลือก The Loft Tailor นะครับ เป็นเพจที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อ หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อได้เลยครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ก็จะมีให้เลือกบัญชี Instagram เมื่อกี้เราเลือกของ Facebook ไปนะครับ เราก็มาเลือกของ Instagram ต่อ ทีนี้อุ้มก็กดเลือกของThe Loft Tailor เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Instagram และกดดำเนินการต่อได้เลยครับ เมื่อกดดำเนินการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง Pop up เนี่ยจะขึ้นมาให้ตรวจสอบรายการอนุญาตที่ Zaapi Seller App ร้องขอนะครับ อันนี้ก็ให้ทางผู้ใช้งานทุกท่านเช็คข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นสามารถกดบันทึกได้เลยครับ เมื่อกดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นว่าเชื่อมต่อ ชื่อของผู้ใช้งานนะครับกับ Zaapi Seller App เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถกดปุ่ม เข้าใจแล้ว ได้เลยครับ หลังจากนั้นระบบก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับระหว่างเพจ Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็ตัวระบบของ Zaapi นะครับ อย่างนี้นะครับก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านจะสามารถเห็น เพจ Facebook นะครับ แล้วก็เพจ Instagram ของเราเนี่ยเชื่อมต่ออยู่ในระบบของ Zaapi แล้ว สามารถเข้าไปเช็ค อีกทีหนึ่งได้นะครับว่า ในตัวช่องแชทเนี่ยถ้ามีการเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จะมีชื่อแล้วก็ชื่อลูกค้าที่เคยทักมานะครับของ Facebook Page นั้นๆ แล้วก็ Instagram Page นั้นๆ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ